ไมค์พริตตี้สาวสวยของแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งที่เธอเพิ่งจะเสร็จจากการออกบูธในห้างตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบช่วงเย็น เธอจึงรีบเข้าห้องน้ำในห้างเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาเป็นชุดธรรมดาให้สบายตัวและกำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่ทว่าขณะที่ไมค์กำลังเดินอยู่ในลานจอดรถนั่นเองจู่ๆมาสคอตโจ๊กเกอร์ตัวใหญ่ก็เดินเข้ามาทักทายไมค์ด้วยท่าทีร่าเริงทันที
สวัสดีครับคุณสวย กำลังจะกลับบ้านเหรอ วันนี้ผมมีของชำร่วยมาแจกด้วยละ ไหนๆก็จะกลับแล้ว รับของชำร่วยจากผมไปด้วยนะครับ
ไมค์สะดุ้งเล็กน้อยด้วยความตกใจไมค์ก็ไม่ได้ปฏิเสธและเลือกที่จะรับของชำร่วยนั้นมาก่อนที่มาสคอตโจ๊กเกอร์จะเดินจากไปสิ่งที่ไมค์ได้มานั้นก็คือกล่องพลาสติกสี่เหลี่ยมสีดำอันหนึ่งที่ภายนอกก็ดูเรียบหรูจนไมค์สงสัยว่าด้านในมันมีอะไรอยู่ แต่เมื่อเธอเปิดกล่องนั้นออกก็ปรากฏว่ามีควันสีขาวพุ่งออกมาใส่หน้าเธอเต็มๆก่อนที่ร่างของไมค์จะสลบล้มลงไปกับพื้นทันที ความรู้สึกปวดหัวตุบๆเกิดขึ้นกับหญิงสาวที่นอนสลบอยู่บนพื้นพรมในห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่หน้าต่างให้แสงลอดผ่าน และภายในห้องยังมีเพียงโคมไฟสีส้มที่ถูกประดับประดาจนทำให้ห้องห้องนี้กลายเป็นห้องที่ดูมืดมืดสลัวสลัวยังไงชอบกล เธอค่อยๆพยุงตัวให้ลุกขึ้นนั่งกับพื้นห้องได้สำเร็จพลางกระพริบตาถี่รัวเพื่อปรับโฟกัสให้มองเห็นได้ชัดขึ้นไมค์มองไปรอบๆห้องแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ห้องของเธอที่คุ้นเคย ก่อนที่สายตาของหญิงสาวจะสังเกตไปเห็นคนอื่นๆที่กำลังค่อยๆพากันสลึมสลือตื่นขึ้นมานั่งอยู่บนพื้นพรมนี้เช่นเดียวกัน คิ้วของหญิงสาวขมวดเป็นปมด้วยความสงสัยสุดขีดแต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกได้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่
โอ๊ยให้ตายสิ ปวดหัวชะมัดเลยอะบ้าเอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
จีจีหญิงสาวคนหนึ่งในห้องพูดขึ้นต่อจากไมค์แต่ในขณะเดียวกันใบหน้าที่ดูสับสนของเธอก็ดูจะมีความหงุดหงิดเล็กๆซ่อนอยู่ จีจีสาววัย ยี่สิบสี่ ปีเธอทำอาชีพเป็นนักร้องกลางคืนที่ไนท์คลับชื่อดังแห่งหนึ่งทำให้เธอดูเป็นสาวเปรี้ยวไม่เบาเลยทีเดียว และทันใดนั้นเสียงของลุงคนหนึ่งก็พูดขึ้นด้วยความหงุดหงิดก่อนจะเดินไปคว้าคอของชายอีกคนหนึ่งที่เพิ่งจะตื่นขึ้นมาทันทีเขามีชื่อว่าปองพลหรือวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยนั่นเอง
ให้ตายสิวะ ที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย แล้วพวกแกเป็นใคร จับฉันมาที่นี่งั้นเหรอ ปล่อยฉันออกไปเลยนะเว้ย ผมเปล่านะ อย่าทำผมเลย ผมเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันน่ะ
ชายคนนั้นลุกลี้ลุกลนตอบด้วยความกลัวและตกใจ เขาก็คือบอลชายหนุ่มผู้ทำอาชีพขับรถส่งอาหารนั่นเองและได้ถูกจับมาที่นี่เหมือนกับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน ลุงปองพลโวยวายพลางชี้นิ้วไปที่ทุกคนด้วยความไม่พอใจ จีจีสาวเปรี้ยวที่เพิ่งจะหายมึนได้ยินดังนั้นก็ตั้งท่าจะสวนกลับทันทีแต่ทว่าเสียงของผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นเสียก่อน
เน่ลุง เอะอะโวยวายเสียงดังไปเพื่ออะไรกันนะฮะ ก็เห็นกันอยู่ว่าพวกเราถูกจับกันมาหมดเนี่ย นั่นสินะครับ แทนที่จะมาโวยวาย พวกเราช่วยกันหาทางออกไปจากที่นี่ดีกว่านะครับ
โน้ตดาราป้ายแดงที่มียอดผู้ติดตามหลักหลายแสนขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่ กับนายยูทูบเบอร์ชื่อดังขวัญใจวัยรุ่น สองหนุ่มหน้าตาดีภายในห้องแย่งขึ้นไม่เห็นว่าลุงปองพลกำลังโวยวายและโทษทุกคนที่อยู่ที่นี่ทำให้ลุงปองพลค่อยๆสงบลงและทันใดนั้นคนที่เงียบมาตลอดอย่างมายก็เอ่ยถามขึ้นด้วยท่าทางที่ดูกังวลและหวาดกลัว
เออ ขอโทษนะคะ ว่าแต่ใครพอจะรู้บ้างไหมอะว่าที่นี่คือที่ไหนเหรอคะ
ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กและได้แต่มองไปรอบๆห้องห้องนี้ก็มีลักษณะเหมือนห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั่วไปแต่ทว่าภายในห้องกลับแทบจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ชนิดใดอยู่เลยเป็นเพียงห้องโล่งๆที่มีเพียงโพเดียมหกตัวที่มีปุ่มหนึ่งปุ่มอยู่ตรงกลางที่วางเรียงกันอยู่ที่หน้าจอทีวีขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในผนังห้อง และนอกจากนี้ยังมีหัวของโจ๊กเกอร์ที่ถูกติดอยู่ที่ผนังคล้ายๆกับหัวกวางแถมยังมีรอยยิ้มที่ดูโรคจิตและน่ากลัว ทุกคนค่อยๆยืนขึ้นก่อนจะเดินไปรอบๆห้องเพื่อลองหาทางออกแต่ก็ไม่พบ และแล้วทุกคนก็ต้องสะดุ้งโหยงก่อนจะหันหน้าไปทางจอทีวีขนาดใหญ่นั้นพร้อมๆกันเมื่อมีเสียงหัวเราะที่ดูโรคจิตดังขึ้นพร้อมกับจอทีวีที่ปรากฏภาพของมาสคอตโจ๊กเกอร์ที่ทุกคนน่าจะเคยเจอมาก่อน
นี่มันมาสคอตโจ๊กเกอร์ที่มาแจกของชำร่วยที่ลานจอดรถนี่นา นี่แกจับฉันมาที่นี่งั้นเหรอ
ใช่จริงด้วย มัสคอตนี่ที่มาแจกของผมในงานที่ผมไปออกอีเวนต์นี่นะ แกนี่เองที่มาแจกของให้ฉัน แล้วฉันก็สลบไปน่ะจำได้แล้วปล่อยฉันออกไปเลยนะเว้ย ไอ้มัสคอตโง่เอ้ย ไม่งั้นถ้าฉันเจอแก ฉันจะซ้อมแกให้ตายเลยคอยดู <laughs> เอาเถอะเอาเถอะยังไงก็ตามเอาเป็นว่าสวัสดี และยินดีต้อนรับทุกคนสู่ห้องโจ๊กเกอร์ ขึ้นมายืนประจำโพเดียมของตัวเองซะสิ <laughs> ใช่แล้ว วันนี้ผมจับพวกคุณทุกคนมาเพื่อเล่นเกมเสี่ยงตาย หากใครที่สามารถไขปริศนาของเราได้ตามเวลาที่กำหนดก็ยินดีด้วย คุณจะได้ออกไปจากห้องแห่งนี้ และก็ต้องไขปริศนาของห้องต่อๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางออกแต่ว่าหากใครที่ทำไม่ได้ก็จะต้องตาย แล้วเราจะมีผู้ชนะเพียงแค่สองคนเท่านั้นจากหกคนในนี้เตรียมตัวให้ดีเพราะเกมนี้เล่นจริงตายจริง <laughs>
หลังจากเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองจบลงจอภาพก็ดับไปทันทีทุกคนหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กด้วยความสับสนวันนี้พวกเขากำลังเจอกับอะไร
นี่มันคล้ายกับหนังเรื่องที่ฉันเพิ่งดูไปวันก่อนเลยนี่นา เรื่อง Escape Room น่ะ เป็นหนังแนวไขปริศนาเพื่อเอาชีวิตรอดออกจากห้องแต่ละห้องไปเรื่อยๆ แต่จะไต่ระดับความยากง่ายไปตามห้องที่สามารถผ่านเข้าไปได้ จนเหลือผู้รอดชีวิตแค่คนเดียว
Escape Room น่ะเหรอ ฉันเคยดูนะ แต่ว่ามันออกจากโรงภาพยนตร์ไปแล้วนี่นะ เธอไปดูที่ไหนมาน่ะ
ก็ดูในแอป Prime นะสิ แอปนี้น่ะ หนังใหม่เข้าบ่อยจะตาย มีแต่เรื่องสนุกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อย่างเรื่อง Escape Room เนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามานะ ฉันก็รีบดูเลย สนุกชะมัด
และทันทีที่ไมค์พูดจบคำถามปริศนาก็แสดงขึ้นบนจอทีวีอีกครั้งโดยที่ทุกคนจะได้รับคำถามที่แตกต่างกันไป และคำถามจะแสดงอยู่บนหน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้าของทุกคนและมีเวลาเพียงสามสิบวินาทีเท่านั้นสำหรับคำถามนี้ ไมค์ จีจี้ โน้ตและนายหรือแม้บอลเองทันทีที่เห็นคำถามพวกเขาก็ยิ้มออกมาทันทีเพราะคำถามปริศนาแบบนี้มันเป็นคำถามที่พวกเขาค่อนข้างคุ้นเคยมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นถึงแม้จะไม่ใช่คำถามเดียวกันก็ตามแต่นั่นก็ทำให้พวกเขาตอบมันได้อย่างสบายๆแต่ละคนกดปุ่มบนโพเดียมและพูดคำตอบของตัวเองออกไปก่อนที่แสงสีเขียวจะแสดงขึ้นที่โพเดียมของคนที่ตอบถูก แต่ทว่ากลับเหลือลุงปองพลที่ยืนเท้าโพเดียมอยู่และมองคำถามปริศนาของตนเองด้วยความสับสนในระยะเวลาที่เหลือเพียงสิบเก้าวินาทีเท่านั้นก่อนที่เสียงจากโพเดียมจะดังขึ้น
ขณะนี้คุณเหลือเวลาอีกเพียง สิบหก วินาที เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ เรือลำใหญ่ ลำหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล ท่ามกลางผู้คนที่ยืนชมอยู่ที่ชายฝั่ง แต่จู่ๆเรือลำนั้นกลับจมลงไปใต้ทะเล โดยที่เรือไม่ได้เสียหายและไม่มีใครทำอะไรกับมัน ทำไม
เสียงที่ดังขึ้นจากโพเดียมทวนคำถามปริศนาที่ลุงปองพลได้รับให้ฟังอีกรอบแต่ทว่าลุงปองพลก็ไม่ตอบแต่อย่างใดก่อนที่บอลคนขับรถส่งอาหารที่อยู่โพเดียมข้างๆจะเอ่ยเตือนขึ้น
นี่ลุงครับรีบตอบสิเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ เฮ้ยเอ็งเงียบปากไปเลยนะคำถามอะไรไร้สาระฉันไม่ตอบจับฉันมาเล่นเกมโง่ๆเนี่ยนะน้อย
พูดจบลุงปองพลก็เดินออกจากโพเดียมและใช้กำปั้นทุบไปที่จอทีวีทันทีอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่ยอมฟังเสียงห้ามจากทุกคนในห้องเลยแม้แต่น้อย
นี่ลุงครับอย่าทำแบบนี้สิรีบตอบคำถามเร็วเข้าเดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆแล้วครับ นี่พวกแกปัญญาอ่อนกันหรือไงพวกวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยฮะ แกเห็นไหมว่าห้องนี้น่ะมันมีใครจะมาทำร้ายหรือว่าฆ่าฉันได้หรือยังไงหุบปากไปเลยนะฉันไม่เล่นหรอกไอ้เกมโง่ๆแบบนี้น่ะฉันจะออกไปจากห้องนี้แล้ว
พูดจบลุงปองพลก็ทุบจอทีวีนั้นต่อทันทีอย่างไม่ลดละมิหนำซ้ำเขายังพยายามจะคว่ำโพเดียมของตัวเองอีกหลังจากที่พังจอทีวีไม่สำเร็จจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนเหลือเพียง สาม สอง หนึ่ง ที่โพเดียมของลุงปองพลก็ขึ้นสีแดงทันทีพร้อมกับจอภาพในทีวีที่กลายเป็นสีขาวว่างเปล่า ทุกคนตกอยู่ในความเงียบแต่ผ่านไปสักพักก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลุงปองพลจนทำให้ทุกคนเริ่มชะล่าใจว่าเกมนี้คงไม่ได้ตายจริงๆอย่างที่บอก
เห็นไหมเล่าไอ้เด็กโง่พวกนี้ฉันบอกแกแล้วไงจะมีใครมาฆ่าฉันที่ อ้าอ้าร้อนช่วยด้วย
และทันทีที่ลุงปองพลกำลังพูดอยู่นั้นไฟมหาศาลก็พุ่งออกมาจากโพเดียมของลุงปองพลและแผดเผาเขาทั้งเป็นทันที ท่ามกลางความตกใจของอีกห้าคนที่เหลือที่ได้แต่ถอยหนีไมค์กรีดออกมาเสียงดังด้วยความตกใจไม่ต่างจากจีจี้ ลุงปองพลทั้งวิ่งทั้งร้องไปรอบห้องขณะที่ตอนนี้ไฟก็ลุกท่วมตัวเขาไม่หยุดจนกระทั่งผ่านไปสักพักใหญ่ลุงปองพลก็แน่นิ่งขาดใจตายไปในที่สุดในสภาพร่างที่ดำไหม้ไปแทบทั้งตัวและทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากโพเดียมของลุงปองพล
และคำตอบของคำถามที่ผู้เล่นหมายเลขหกได้รับก็คือ เพราะมันเป็นเรือดำน้ำนั่นเอง ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณไม่ได้ไปต่อ
ทันทีที่สิ้นเสียงนั้นผนังห้องด้านหน้าของอีกห้าคนที่เหลือก็แยกออกเป็นประตูเพื่อเปิดให้ทั้งห้าคนเดินออกไปตามทางเดินทันทีเพื่อเข้าไปยังห้องต่อไป
ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังเหลือรอดอยู่ทั้งห้าคน <laughs> เอาละเอาละเรามาเริ่มเกมต่อไปกันเลยดีกว่า หน่อยนี่แกทำแบบนี้ทำไมวะฮะพวกฉันไปทำอะไรให้แกหรือยังไงอะทำไมแกต้องเอาพวกเรามาตายทีละคนแบบนี้ด้วยฮะ เฮ้ยไม่เอานะนี่มันเป็นเกมนะครับลองเล่นกันไปสนุกสนุกสิเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ดีเองนั่นแหละครับ <laughs>
สนุกบ้าสนุกบออะไรเล่า แกมาเล่นแล้วมาตายแทนพวกฉันไม่ล่ะไอ้โรคจิต
เอาเถอะเอาเถอะเราเสียเวลากันมามากพอแล้วนะครับและเกมที่สองก็คือเกมรูบิกนำทางทางเราจะมีรูบิกให้แต่ว่ารูบิกนั้นยังไม่ถูกหมุนให้ถูกที่ถูกทางวางอยู่ที่โพเดียมของทุกคนและทุกคนจะต้องหมุนมันให้เข้าร่องเข้ารอยและทุกคนจะได้คำตอบเพื่อให้รอดจากห้องนี้ไปได้ <laughs> ขอให้โชคดีนะครับ
อะไรนะ รูบิกงั้นเหรอ
ไม่สบถออกมาเสียงดังเมื่อได้ยินว่าต้องมานั่งหมุนรูบิกที่เธอเองแทบจะไม่ถนัดเลย และทันใดนั้นจอภาพก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นการนับเวลาถอยหลัง หกสิบ วินาทีแทน ทำให้ทุกคนนั้นรีบหยิบรูบิกของตัวเองขึ้นมาเพื่อหมุนให้มันเข้ารูปเข้ารอยทันที โน้ตดาราหนุ่มของเราที่ดูจะถนัดการเล่นรูบิกที่สุดในนี้เขาหยิบรูบิกขึ้นมาและจากนั้นเมื่อผ่านไปเพียง สิบห้า วินาทีเขาก็สามารถแก้มันได้สำเร็จ และบอกคำตอบที่รูบิกลูกนั้นเขียนไว้ได้คนแรกตามมาด้วยบอลและนายในที่สุด ส่วนผู้หญิงทั้งสองคนที่ตอนนี้ยังดูเงงงะกับรูบิกในมืออยู่ไม่น้อย
ให้ตายสิวะ ทั้งชีวิตจับแต่ไมโครโฟน แล้วฉันจะทำยังไงกับไอ้รูบิกนี่ดิวะเนี่ย
จีจี้พูดออกมาด้วยความกังวลขณะที่กำลังหมุนลูบิกไปมาอย่างไม่รู้ทิศรู้ทาง ส่วนไมค์เองก็ได้แต่พยายามหมุนไปเรื่อยๆภายใต้เวลาที่ค่อยๆน้อยลงทุกวินาทีจนกระทั่งเหลือเวลาเพียง สาม สอง และหนึ่ง
ความแค้น คำตอบของรูบิกลูกนี้คือความแค้น
ไมค์ที่ตบปุ่มบนโพเดียมและตอบปริศนาจากรูบิกได้ทันเวลาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดและเมื่อไฟสีเขียวขึ้นโชว์ที่โพเดียมของเธอไมค์ก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ผิดกับจีจีที่ยืนถือรูบิกค้างอยู่อย่างนั้นพร้อมทั้งน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้าและโพเดียมของเธอที่ขึ้นไฟสีแดงโชว์อยู่ก่อนที่เสียงจากโพเดียมของจีจีจะดังขึ้น
ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณไม่ผ่านด่านรูบิกนำทาง
อ้า ไม่ ไม่ ไม่
จีจี้กรีดออกมาด้วยความกลัวก่อนจะวิ่งไปนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องที่ไกลจากโพเดียมมากที่สุด และร้องไห้ออกมาเหมือนคนเสียสติจีจี้มองไปรอบๆด้วยท่าทางหวาดกลัวพร้อมทั้งร้องไห้ออกมาโฮใหญ่
ไม่นะ ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากตาย
แต่จู่ๆร่างของจีจี้ที่นั่งกอดเข่าอยู่ก็กระตุกเกร็งก่อนจะลงไปนอนชักเกร็งอยู่กับพื้นดวงตาของเธอเบิกโพรงก่อนที่เลือดสีแดงสดจะไหลออกจากทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกและปากของเธอรวมถึงอวัยวะส่วนล่างทั้งสองที่เลือดสามารถไหลออกมาได้เช่นเดียวกัน ไม่นานร่างของจีจีก็แน่นิ่งไปพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจนนองไปทั่วพื้นส่งกลิ่นคลาวคละคลุ้งไปทั่วทั้งห้อง สี่คนที่เหลือมองภาพนั้นด้วยความหดหู่ใจไม่นานประตูก็ถูกเปิดออกเพื่อให้สี่คนที่เหลือเดินออกไปยังห้องถัดไปทันที ห้องห้องนี้ไม่มีโพเดียมมีแต่จอทีวีขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในผนังแถมในห้องนี้ยังค่อนข้างใหญ่กว่าห้องก่อนหน้าที่ผ่านมาแถมยังมีของรกอยู่แทบจะทั้งห้องไม่ว่าจะเป็นชั้นหนังสือที่ละเกะละกะกล่องของเล่นเด็กและของเล่นเด็กที่กระจายเต็มพื้นรวมถึงลิ้นชักและอื่นๆอีกหลายอย่าง
<laughs> เก่งนั่นเนี่ย รอดมาได้ตั้งสี่คน แต่แหมแหมเกมนี้จะรอดไปได้กี่คนกันเชียวนะ และเกมที่สามนี้ก็คือ เกมอักขระพาตาย <laughs> พวกแกทั้งหมดจะต้องหาอักขระโบราณจำนวนสี่ตัว เพื่อเอาไปใส่ในช่องที่อยู่ในกำแพง แต่เกมนี้น่ะไม่ใช่เกมทดสอบความสามัคคีหรอกนะ แต่ละคนนั้นจะได้อักขระหนึ่งตัว เพื่อไปหา ใครเจอก็รอด ใครไม่เจอ ก็เตรียมตัวม่องเท่งได้เลย <laughs> โธ่ไอ้โรคจิตเอ้ยเฮ้ย
เมื่อสิ้นเสียงของมาสคอตโจ๊กเกอร์บนจอทีวีขนาดใหญ่ก็ปรากฏภาพอักขระโบราณสี่ตัวและขึ้นชื่อว่าใครต้องหาตัวไหนบ้าง และเมื่อทั้งสี่คนดูเรียบร้อยแล้วบนจอก็ปรากฏเลขนับถอยหลังเป็นเวลาสามนาทีนั่นเอง เมื่อทั้งสี่คนเห็นดังนั้นจึงรีบแยกย้ายกันหาอักขระโบราณของตัวเองทันทีทั้งไมค์บอลโน้ตและนายต่างแยกกันหาคนละมุมแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งนาทีไมค์ก็ตะโกนออกมาด้วยความดีใจ
เจอสักที
พูดจบไมค์ก็รีบวิ่งเอาอักขระตัวนั้นไปใส่ให้ตรงล็อกในกำแพงทันที ก่อนที่ชื่อบนจอทีวีของเธอจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทำให้ไมค์ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกต่างจากทั้งสามคนที่เหลือที่ตอนนี้หน้าดำคล้ำเครียด แต่ทันใดนั้นเองนายยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังก็ได้เจออักขระโบราณตัวหนึ่งเขากำลังจะดีใจ แต่ทว่าอักขระนั้นไม่ใช่ของเขาแต่กลับเป็นของบอลคนขับรถส่งอาหารนั่นเอง นายจึงเก็บอักขระโบราณนั้นไว้กับตัวเพื่อที่จะได้กำจัดบอลออกไปเผื่อว่าเกมบ้าๆพวกนี้จะจบไวขึ้น เวลาผ่านล่วงไปจนเหลือเพียงสามสิบวินาทีสุดท้ายในที่สุดโน้ตกับนายก็หาอักขระของตัวเองจนเจอและนำไปใส่ไว้ในล็อกของกำแพงได้ในที่สุด เหลือเพียงบอลที่ตอนนี้เขารื้อไปทั่วห้องอย่างบ้าคลั่งคล้ายคนเสียสติน้ำตาของเขาคลอเบา แต่บอลก็ไม่ลดละความพยายามและยังคงหาอักขระนั้นต่อไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าหาเท่าไหร่ก็คงไม่เจอแน่ๆ และเวลาก็หมดลงในที่สุดบอลยืนเหม่ออยู่กลางห้องด้วยท่าทางที่สิ้นหวังเขาไม่หนีไม่หวาดกลัว แต่ร้องไห้เพื่อรอความตายก็เท่านั้นเพราะสองศพที่ผ่านมาก็ทำให้เขาได้เห็นแล้วว่าคนแพ้แปลว่าไม่มีทางรอด และทันใดนั้นเสียงจากทีวีก็ดังขึ้นแสดงความเสียใจ ก่อนที่กำแพงห้องฝั่งหนึ่งเปิดออกเป็นรูเล็กๆเพื่อที่จะให้ปลายกระบอกปืนโผล่พ้นออกมาและเสียงดังปังหนึ่งนัดก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของบอลที่ล้มลงกลางห้องทันที สามคนที่เหลือเข้ามาจนถึงห้องอีกห้องหนึ่งและห้องนี้ก็ไม่ได้มีสภาพต่างไปจากห้องก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นักเพียงแค่ไม่รกแต่ทว่าของในห้องกลับเยอะเป็นพิเศษและห้องห้องนี้ก็มีประตูบานใหญ่บานหนึ่งตั้งตระหง่านพร้อมกับแม่กุญแจตัวใหญ่ที่ล็อกมันเอาไว้อย่างแน่นหนา ทันใดนั้นเองเสียงที่คุ้นเคยที่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นใครก็ได้ดังขึ้น
โอ้โห โอ้โห เก่งกันจริงๆเลยนะ สามคนสุดท้ายเนี่ย ที่ผ่านมาจนถึงรอบสุดท้ายจนได้ และเกมในรอบสุดท้ายก็คือ งมกุญแจในมหาสมุทร <laughs> เกมนี้น่ะ ฉันไม่จับเวลากดดันพวกแกหรอก แต่ว่าแต่ว่า ในขณะที่พวกแกกำลังหากุญแจกันอยู่ น้ำมันก็จะค่อยๆไหลเข้ามาในห้องนี้เรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มห้องในที่สุด ถ้าพวกแกหาเจอก่อนน้ำเต็มก็จะรอดไป แต่ว่าถ้าหาไม่เจอ ก็จมน้ำตุ้มป่องไงล่ะ <laughs> แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมที่ฉันเคยพูดเอาไว้กันละกัน ไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่มีใครรอดเลยก็ได้นะ
ทันทีที่สิ้นเสียงของมาสคอตโจ๊กเกอร์ภายในห้องก็เริ่มมีน้ำไหลออกมาจากหลายทางทันทีทำให้ทั้งสามคนต้องรีบหากุญแจให้เจอภายในระยะเวลาที่จำกัด ไมล์วิ่งไปอีกมุมหนึ่งเพื่อเริ่มค้นหากุญแจตามลิ้นชักและชั้นหนังสือแต่ทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่ทันใดนั้นเองหนังสือเล่มใหญ่เล่มหนึ่งก็ถูกฟาดเข้าที่ท้ายทอยของไมล์เต็มแรงจนเธอล้มสลบลงไปทันที
พี่แน่ใจเหรอ ว่าแบบนี้มันจะ work น่ะแปลว่าพวกเราต้องหากันสองคนนะพี่ แน่ใจดินาย แกก็ได้ยินอยู่ มันบอกว่าเกมนี้จะรอดได้แค่สองคนเท่านั้น การที่เราจะกำจัดนางนั่นทิ้งไปน่ะมันดีแล้ว แล้วเราก็รีบหากุญแจกันดีกว่า น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วด้วย
พูดจบทั้งสองก็แยกย้ายกันหากุญแจทันทีแท้จริงแล้วโน้ตกับนายทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันแต่ตลอดเกมที่ผ่านมาพวกเขาแค่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ก็เท่านั้น จนกระทั่งเกมนี้ที่ทั้งสองได้แอบวางแผนกันเพื่อจะได้กำจัดไมล์ให้พ้นทางเพื่อจะได้มีที่ว่างสำหรับผู้ชนะทั้งสองคน โน้ตกับนายช่วยกันหากุญแจจนน้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นถึงอกของพวกเขาทำให้ทั้งคู่ต้องดำน้ำเพื่อหากุญแจ จนกระทั่งผ่านไปครู่ใหญ่ที่น้ำนั้นสูงเกินตัวของทั้งสองไปมากแล้วแต่เหลืออีกไม่มากก็จะเต็มห้องนี้และจะไม่มีพื้นที่ให้หายใจอีกต่อไป ในที่สุดโน้ตพี่คนโตก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับกุญแจดอกใหญ่ในมือรวมถึงนายที่ขึ้นมาพร้อมๆกัน ทั้งสองดีใจมากและกำลังจะดำน้ำกลับไปเพื่อไขกุญแจออกจากห้อง
เราจะรอดแล้วพี่โน้ตอ่ะอ่ะ เฮ้ย นาย ไอ้นาย
แต่จู่ๆนายน้องคนเล็กก็ร้องออกมาเสียงหลงพร้อมกับเลือดที่ไหลคลุ้งไปทั่วน้ำจนกลายเป็นสีแดงอ่อนๆ ปรากฏว่าเป็นไม้นั่นเองที่แอบดำน้ำมาแทงนายไม้ใช้มีดแหลมแทงนายซ้ำๆจนร่างของนายจมลงไปในที่สุด ท่ามกลางความตกใจของโน้ตเขาเลิกลักมองไปรอบๆก่อนจะดำน้ำลงไปดู แต่เขาก็ไม่เจออะไรโน้ตจึงตัดสินใจที่จะดำน้ำไปที่ประตูเพียงลำพังเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ยังไม่ทันที่โน้ตจะดำไปถึงร่างของเขาก็ถูกขาของไม้ล็อกคอเอาไว้ทันทีเพื่อให้กลั้นหายใจไม่ได้โน้ตดิ้นไปมาก่อนจะเริ่มสำลักน้ำไม้ที่อยู่ด้านหลังจึงเป็นฝ่ายได้เปรียบและล็อกคอของโน้ตไว้จนเขาขาดอากาศหายใจตายในที่สุด พร้อมทั้งแย่งกุญแจดอกนั้นมาจากมือของนาย เธอว่ายขึ้นมาเหนือน้ำที่ตอนนี้ใกล้จะชิดเพดานเต็มทีเพื่อเอาอากาศหายใจก่อนจะพูดออกมาด้วยความโกรธแค้น
พวกแกสองคนนี่เป็นงูพิษจริงๆ งูพิษทั้งพี่ทั้งน้อง
ก่อนที่ไมค์จะรีบดำน้ำลงไปเพื่อไขกุญแจออกจากห้องนี้ใช่แล้วไมค์ที่ถูกตีจนสลบไปแต่เธอก็สลบไปเพียงไม่นานเท่านั้น แต่ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนที่น้ำจะท่วมหน้าของเธอไปเพียงนิดเดียวทำให้ไมค์รอดชีวิตมาได้ และไมค์ก็ได้ซ่อนตัวไปเรื่อยๆพร้อมทั้งหาอาวุธติดมือจนได้มีดมาเล่มหนึ่งจนทั้งสองคนหากุญแจเจอไมค์จึงเริ่มลงมือจัดการทั้งสองคนทันที เมื่อประตูถูกเปิดออกร่างของไม้ก็ไหลออกมาพร้อมกับน้ำมหาศาลจนมากองอยู่กับพื้นที่หน้าห้องห้องนั้นทันที มาสคอตโจ๊กเกอร์กดรีโมทเพื่อปิดจอทีวีขนาดใหญ่ตรงหน้าก่อนจะเอ่ยกับทั้งสามคนที่กำลังนั่งดูอยู่
เป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน พอใจกับเกมชำระแค้นครั้งนี้หรือเปล่า
พอใจสิ ได้เห็นไอ้แก่นั่นตายแบบทรมาน มันสะใจที่สุดแล้ว
แขกทั้งสามคนยิ้มออกมาอย่างพอใจแท้จริงแล้วเกมนี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับคนที่มีความแค้นในอดีตที่ต้องการชำระ ได้มาจ้างให้มาสคอตโจ๊กเกอร์จับคนพวกนั้นมาเล่นเกมเสี่ยงตายเพื่อให้ได้ตายอย่างทรมานโดยคนที่ต้องการล้างแค้นประกอบด้วย หญิงสูงวัยที่เป็นเมียของลุงปองพลวินมอเตอร์ไซค์ที่เอาแต่ซ้อมเธอมาตลอด และคนที่สองคือหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้ชายที่ถูกคนขับรถส่งอาหารขับชนแล้วหนีจนเสียชีวิต ส่วนคนที่สามก็คือน้องสาวของเหยื่อที่ถูกจีจี้หลอกเอาเงินจนหมดตัวก่อนจะเครียดและฆ่าตัวตายไปในที่สุด แต่ทั้งสามคนนี้มาเพื่อต้องการล้างแค้นส่วนลูกค้าคนสุดท้ายก็คือไมค์นั่นเองแท้จริงแล้วไมค์คือลูกค้าที่มาจ้างให้โจ๊กเกอร์นำตัวโน้ตกับนายมาเล่นเกมให้ตายเพราะว่าทั้งโน้ตและนายเคยมาหลอกพ่อของไมค์ให้ไปร่วมลงทุนธุรกิจจนสุดท้ายพ่อของไมค์ก็หมดตัวและฆ่าตัวตายไป ไมค์แค้นมากจึงได้ขอลงไปเล่นเกมนี้ด้วยตัวเองเพื่อจะได้กำจัดทั้งสองคนกับมือนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ คุณลูกค้าพอใจหรือเปล่า
มาสคอตโจ๊กเกอร์เดินมาหาไมค์ที่เพิ่งจะลุกขึ้นยืนได้พร้อมกับผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนให้ไมค์เอาไปคลุมตัวเอาไว้จากนั้นก็เดินมาส่งเธอที่หน้าประตู
ดีเลยล่ะ ขอบคุณนะที่ทำเกมแบบนี้ขึ้นมา ให้คนที่อยากล้างแค้นแบบฉัน ได้สนองนี้ตัวเองสักที <laughs> เกมสนุกดีนะ คล้ายๆหนังที่ฉันชอบดู ฉันกลับละ จะกลับไปดู Escape Room ในแอป Prime ให้สบายใจซะหน่อย แอปนี้ดีนะ หนังเยอะดี แถมมีคุณภาพด้วย ลองไปใช้ดูสิ ฉันไปละ โชคดี
พูดจบไมค์ก็เดินออกจากประตูไปทันทีแต่ทว่าเธอยังไม่ทันจะเดินไปไกลเสียงของมาสคอตโจ๊กเกอร์ก็พูดบางอย่างขึ้นมาจนทำให้ไมค์ถึงกับชะงักงัน
ขอบคุณนะครับ ที่แนะนำแอปดีๆอย่างพรามให้ แต่ว่าทั้งคุณโน้ตและคุณนายเขาไม่ได้โกงพ่อของคุณหรอกนะ แต่เป็นคนอื่นต่างหากเล่า หวังว่าคุณจะกลับมาใช้บริการของเราอีกนะครับ <laughs>
พูดจบโจ๊กเกอร์ก็ปิดประตูทันทีทิ้งให้ไมค์ได้แต่กรีดร้องโวยวายอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง